ดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือก ลิทัวเนียเสมอบัลแกเรียไป 1-1 ลักเซมเบิร์กเอาชนะด้านลิเทนสไตน์ไป 2-0 นอร์เวย์พ่ายกับด้านสกอตแลนด์ไป 1-2 อาเซอร์ไบจานเสมอเอสโตเนียไป 1-1 มอนเตเนโกรเสมอฮังการีไป 0-0 ไซปรัสพ่ายกับด้านจอร์เจียไป 1-2 แอลเบเนียเอาชนะมอลโดวาไป 2-0 หมู่เกาะแฟโรพ่ายกับด้านสาธารณรัฐเช็กไป 0-3 เบลเยียมเสมอออสเตรียไป 1-1 ไอร์แลนด์พ่ายกับด้านสโลวาเกียไป 1-2 และโปรตุเกสเอาชนะด้านบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาไป 3-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพ แซมเบียเอาชนะด้านไอวอรี่โคสต์ไป 3-0 แอฟริกากลางพ่ายกับด้านแองโกลาไป 1-2 เลโซโทพ่ายกับด้านคอสโมโรสไป 0-1 อิควอเทเรียกินีนะครับเอาชนะตูนิเซียไป 1-0 แอฟริกาใต้เอาชนะโมร็อกโกไป 2-1 บอตสวานาเอาชนะลิเบียไป 1-0 และเบนินเสมอเซเนกัลไป 1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 เลบันเต้ครับเสมอใน 90 นาทีกับอาราเบสไป 0-0 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 120 นาทีนะครับ ซึ่งเป็นทางด้านอาราเบสครับมาได้ประตูในช่วง นาทีทดบาปนะครับของ ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับจากลูกที่จุดโทษของ เวลาสเบลนะครับ จบเกมคู่นี้ครับ เลบันเต้พ่ายกับด้านอาราเบสไป 0-1 ทำให้อาราเบสนั้นได้เลื่อนชั้นสู่ลาลิก้าของสเปนนะครับในฤดูกาลหน้า โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ยังไงก็ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ